สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะกราบสวัสดีพี่ๆ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีรถตู้เกียร์ออโต้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ารถตู้ที่เราได้มานะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ไม่ใช่รถป้ายเหลืองแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานแท้100%นะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยเกียร์ออโต้นะคะ ไม่ถึงแสนนะ กับรถ Toyota Commuter 3.0 นะคะ รถปี 2017 จดทะเบียนปี 18 นะคะ คันนี้นะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ 810,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถนี้นะคะ เพชรยนต์รับรถตู้เข้ามานะคะ เกือบ 50 คันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะฮอนกฮูกทอฐาน 16108 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ๆ 2 เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะได้เป็นสีดำนะคะ มือจับประตูนะคะเป็นสีดำนะคะ ล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กแต่งซิ่งสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวณัฐพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ รอบคันที่เข้ามาเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ลูกค้าโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถหน่วยงาน 100%นะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถที่วิ่งตามสาธารณะแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องโครงสร้างนะคะ เราการันตีให้เลยนะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ โลโก้โตโยต้านะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆกันเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมรายละเอียดภายในกันนะ มาดูกันตรงฝั่งประตูคนขับกันก่อนนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยนะมือจับประตูด้านในจะเป็นสีดำนะคะ ระบบ เซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นสภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 99,627 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะคันนี้นะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ โอ้โหลมแอร์ออกมาเย็นๆเลยนะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าหน้าจอสัมผัสเนาะเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของกล้องนะคะ กล้องด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้ติดมากับตัวรถเลยนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะ สวยๆเลย รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM ได้นะเนี่ย เพลงแบบเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆรับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้าคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะสวยๆเลย ถือว่าได้ฟังก์ชันมาครบเลยนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงาน 100% นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออ้อมรถไปนิดนึงนะ สวยๆเลยนะใครที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ไปวิ่งร่วมนะคะ วิ่งรับส่งนักเรียนเนี่ยห้ามพลาดกันเลยนะคะ ช่วงนี้ประเทศเปิดแล้วโรงเรียนเปิดแล้วเนาะห้ามพลาดกันเลยนะสำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังเบาะ VIP นะคะ3แถวนะคะ เบาะใหญ่ๆกันเลยนะคะ เบาะเนี่ยสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคันนี้ สวยมากนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ดีไซน์เป็นแบบเบาะคู่เนาะสองฝั่งนะคะนี่ เป็นเบาะหุ่นยนต์นะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ห้ามพลาดกันเลยนะคะด้านหลังนะคะเขาก็มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำขวดน้ำวางของดื่มของกินได้นะคะคันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าพื้นรถนะคะ เป็นพื้นปูลายหินอ่อนนะคะ สวยๆเลยคันนี้ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีรอยขีดเขียนอะไรเลยนะ ใหม่ๆกันเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสวยๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เปิดด้านหลังดูกันบ้างเนาะอ่ะมา คันนี้นะคะสวยๆเลยลูกค้ามีถังดับเพลิงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆเลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนจุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังสวยแบบนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะคะห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้เพชรยนต์นะคะ ซื้อรถตู้เข้ามาเกือบ 50 คันเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของนัดนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ มีบริการไฟแนนซ์จัดให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรของนัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ